ការប្រាប់គេមក ចេះទេ
อย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้า เมาอยู่ไหม ฟัง อย่าไม่ได้ชี้หน้า
មក មក
ที่เมาอยู่ไหมผมจะได้คุยได้ ไปตรงเนี้ยมันมีเพิงที่คุณทำแหละท้ายแปลงเกษตรเนี่ยอย่าลุกล้ำเข้าไปอีกนะครับ
តែចូលមក ផុតដល់ ទៅចូលនោះទៀតត្រូវហើយអត់មានទេណា
ให้ไปรื้อออก ใครทำให้ไปรื้อออก
ប្រាប់ទៅ ប្រាប់គ្នា
อย่าชี้หน้า
ហើយក្រោយ មិនឃើញមកពៀនទៀតណាមក មុនមក ទៅរាយការណ៍ប្រាប់មានមកឆាយឆាយទេ
อย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้า พูดอะไร พูดอะไร ก็มันกำลังจะมาพูดแบบนี้
មក មកថៃ អញហា
บอกเขาด้วยอย่าชี้หน้า
ทำไมอ่ะ
คุยกันดีๆ
វាគ្មានខ្វះទេ
ប្រាប់ថាមកឲ្យទៅមកមុន
ហើយបងនិយាយចឹងវាមកចេះវាដែរប្រាប់
មកលើក្រោយមកតាំង មកទៀត
ว่า
เขาแค่มาไม่ไทยอะไรก่อน
บอกมาเลยพูดมาเลย มาแบบ
มี
ผม
งานเขา
มันไม่ได้ลุกลานพวกคุณนะลุกลานที่นี่ลุกลานประเทศไทยแล้วก็มาที่ต่างเป็นของคุณ เดี๋ยว ตอนนี้ไทยประท้วงไปแล้ว และสิ่งที่เกิดขึ้นก็ขอให้รื้อออก ตรงนั้น เพิงพักแปลงเกษตรให้รื้อออก ท้ายแปลงอย่าไปแขวนเปนอนอีกนะครับ ไปแขวนเปให้รื้อออก
ចេះទេ
ទុកឲ្យមេដោះស្រាយទុកឲ្យមេ
ប្រាប់ថាមិនដោះស្រាយទៅ
និយាយតែប៉ុណ្្នឹងបាននិយាយខ្មែរ
อ่ะ
បាញ់និយាយថៃដាច់មួយ
โอเคคง แค่นี้อย่าไปซีเรียสนะวันนั้นซีเรียสมากเลย นะหนุ่มบอกไม่ต้องซีเรียสเกียร์ขนาดนั้น
ไม่พูดเขมรเหมือนกัน
โอเคคง แค่นี้